หลังจากแล้วเวียกแล้วงานไปส่งลูกไปโรงเรียนนะจ้า ก็ออกมาเบิ่งนี่ล่ะจ้า โอ้ย เห็ดข่อยบานหมด เมื่อวานยามมื้อแลงก็บ่ได้ออกมา ฝนก็ตกคักพี่น้อง ตกคักตกแน่ เมื่อคืนก็ตกหมดคืน ออกมาสวยๆ ว่ามันสิบ่มี เบิ่งแหน่พี่น้อง บานหมดเห็ดข่อย โอ้ย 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 เบิ่งแหน่ วิธีเก็บเห็ดบานก็ตัดเอาเลยค่ะ ตัด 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 ตัดเอาเลย บ่เอาขามันเลยค่ะ บ่ดึงขึ้นมา เอามันไว้หั่นล่ะ ไว้ถ้ามันเป็นยีสต์เกิดปีต่อไป เก็บไว้ถ้าเก็บปีหน้า พุ้นน่ะพี่น้อง บานหมด แล้วว่าเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเห็ดบาน เบิ่ง เบิ่งซอยแหน่ เสียดายคัก เอ้ย เก็บโจมบ่ทัน ได้บานก็เอาบานนี่ล่ะจ้า เก็บเอา เก็บเอา เก็บ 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 เบิ่งแหน่จ้า ข่อยละสั่น โอ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่ง บานคักบานแน่ แต่แม่นมีแต่ความบานมื้อนี้ บานกว่าเห็ดบ่มีแล้ว มีแต่ความบานคักบานแน่ บานโพดบานโพ เอาไปล้างก็ล้างยากเด้ ล้างยามบานๆ นี่ เบิ่งจ้า เบิ่ง มื้อนี้ได้ส่ำนี้ละ เอาส่ำนี้ เอาส่ำนี้ ปะ ปะ เอากลับบ้าน